สวัสดี กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีกับคุณพีเคเกมเมอร์ด้วยฮะ
วังเว
วังเวงวันนี้ไม่มีอะไรทำ เป็นวันที่ แก้ปัญหา โลกแตกนะฮะตอนนี้
คือคุยกับตัวเองนี่หว่า
<laughs> ไม่ได้คุยกับตัวเองคุยกับผมอยู่ วันนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆฮะทุกคนครับ มันเป็นอะไรที่เงียบมาก <sighs> อยากจะระบายทางโลกโซเชียลนิดหน่อย
เบื่อว่ะ
แล้วคุณพีเคเกมเมอร์รู้สึกยังไงกับวันนี้มั้งอากาศเซ็งๆไหม
ไม่มีหาเลยทำ
<laughs> เบื่อหน่ายมากเลย โอ้ย วันๆก็นั่งเปิด Facebook เสือกก็ไม่มีอะไร
จะเปิดไว้ทำหาอะไรไม่รู้
ใช่ถูกถูก
แต่ก็ยังต้องเปิด
วันๆมันก็ต้องเปิดเข้ามาดูนะแต่มันไม่มีอะไรอ่ะ พูดจริงๆมันเป็นอะไรที่ ย่ำแย่เลยนะ โอ้ย นะโมพุทโธหนอ เดี๋ยว เราจะหาอะไรทำแบบเกรียนๆใน Facebook ดีกว่า แล้วคุณก้องไปไหนเนี่ย คุณพี
เน็ตหลุด3 วัน
โอ้ยหลุดยาวเลย TOT ใช่ไหม
เกตก็จะเน่าแล้วเนี่ย
ให้ตายเหอะโอ้
เอ
ย
ดูเบื่อ
มันไม่มีอะไรทำจริงๆ ผมก็อยากถามกับ ทุกคนที่อยู่ในโลกโซเชียลด้วย แม้กระทั่งตัวผมด้วย
มันทำเหี้ยอะไรวะ ถามหน่อยมึงทำยังไงให้มันฮอตวะ
วันๆใช่ เออ ถูกถูก
<laughs> กูอยากรู้ไอ้เหี้ย
<laughs> ใช่ การที่เป็นคนดังๆเนี่ยเหนื่อยไหมที่มาตอบคอมเมนต์ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์ให้คุณอ่ะ มันเหนื่อยไหมอยากถามแค่เนี้ย มันเหนื่อยหรือเปล่า แล้วก็
วันมึงทำอะไรอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> อยากรู้
อ้ายเบื่อหน่ายโว้ย
แต่ฟังกูพูดเป็นควาย <laughs>
<laughs> เอ้ย ทำอีหยังดีละเนาะอ๋อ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  ดูดิฮะขนาดใน TS MST เขายังหายไปหมดเลยเนี่ยตอนนี้ เหลือแต่AuWuSoแล้วตอนนี้ คนมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะเวลาคนเรามันเบื่อกับที่ทำอะไร ใช่ไหมคุณเดวิด มันเบื่อกับการที่แบบว่า อาจ
แน่นอน
จะอยู่แบบนี้มันนานเกินละ มันไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาประมาณนี้ ไม่มีความ สร้างอะไรมาใหม่
ถามอีกครั้ง
ๆครับ
ไอ้พวกเล่นเฟซบุ๊กอ่ะมึงทำยังไงให้คนมากดไลค์เยอะวะ
เออ
นี่มึงฮอตมากมายเลยมีคนจักวะ
ผมก็คาใจเนี่ยเดี๋ยวผมมาให้ดูเลยเนี่ยเช่นอย่าง
นี่กูเปิดเฟซมาก็มีเหี้ยเลยเนี่ย
เช่นอย่างนี่แล้วกันอะ นี่ นี่นะฮะ ชื่ออะไรล่ะเฟซเขาวะ ตง ตงอะไรวะ ตงอะไรเนี่ย อินอินนี่อินฟรีเดย์ อินฟรีเดย์ เนี่ยกดไลค์ประมาณ38แล้วฮะ เบื่อไหมครับการที่ว่าคนมากดไลค์เยอะๆแบบนี้ไม่ผมว่าไม่นะ
อันนี้กูไม่ได้อยากให้คนมากดไลค์ตามนะแต่กูอยากรู้มึงมีเหี้ยอะไร
ใช่ใช่ฮะ
มึงต่างอะไรกับพวกกูเนี่ย มึงรวยเหรอ
คนเออ มัน คน ดังๆโด่งๆดังๆอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ ไม่เคยเลยอ่ะอยากเป็นมั่งอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ เอ้ย อะไรอีกเนี่ยเขาเปิดอ่านข้อความแต่ไม่ตอบบอกตรงๆโคตรเสียว ไอ้ยโคตรเสียความรู้สึก เนี่ยแค่นี้40ไลค์อ่ะอ่ะ
<laughs> แล้วมีหมาบางตัวนะ
เออ
ใส่รูปดำไอสัตว์ ใส่รูปดำคนกดไลค์หาแม่มึงอะ
เออ
รูปสีดำพองตาย้
โอ
ไว้อะไรพ่อมึงเหรอ
ตาย เยอะจัง
<laughs> โอ้
อะไรวะ สิ่งชิบหาย
เฟซบุ๊กแม่งปัญญาอ่อนบอกตรงๆ แต่มึงไม่ต้องมาพูดนะ ว่ากูเล่น
เออ
ก็กูเล่นอยู่แล้วไอ้ควาย
ไม่ต้องดราม่าด้วย นี่คือการระบายทางโซเชียลเนี่ย
<laughs>
ใครไม่ดูก็แล้วแต่นะฮะ ไม่ได้บังคับ แล้วก็ เออ เอาอะไรดีล่ะ เนี่ย เกลียดการรอคอยเนี่ยแค่เนี้ย100ไลค์ โอ้โห
คนมันเป็นที่อะไรวะเฮีย
โอ้111ไลค์แล้วเนี่ย เมื่อกี้ยัง110ไลค์อยู่เลย ถามสิครับมัน มีความสุขไหม
จะเชื่อไหม คนกดไลค์เฟซบุ๊กมันเยอะ มันเยอะนะในเฟซบุ๊กอะ
ใช่
ชีวิตจริงแม่งเป็นไงวะ
ใช่ใช่ใช่ถูก
กูว่าแม่งไม่มีควายอะไรชัวร์เลย
นี่ก็อยากพูดเหมือนกันนะ วันนี้เป็นอะไรที่เซ็งมากไอ้เย้ย
ใครฟังกูพูดเป็นควาย
แม่ง เซ็งเว้ย
<laughs> ใครฟังกูพูดเป็นควาย <laughs>
เป็นอะไรที่เซ็งนะฮะวันนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆนะต้องได้มาส่องเฟซชาวบ้านกันไปทั่วนะก็แค่ว่าอยากถามว่า เนี่ยมาอีกละหนึ่งของผมมาแค่หนึ่งอ่ะนานๆทีอ่ะ10 นาทีมาหนึ่งอ่ะอ่ะ อะไรเนี่ย สมาคมแคทเกม เนี่ย ก็มีแค่เนี้ยแต่ไม่มีใครเคยที่จะมาถามว่าสบายดีไหม ไม่มีหรอก
โพสคลิปหาพ่อมึงอ่ะ ไม่เคยดูมึงหรอก
มันเป็นอะไรที่เซ็งมากๆวันนี้ แก้ปัญหาโลกแตกกับความเซ็งนะบ้าจริง แล้วผมอยากไปดูอยู่เพจนึง เพจอะไรวะ อ่ะเราลองเขียนไปดูว่าเพจ กวนตีนจะมีหรือเปล่า ลองดูนะ
เด็กกันตีน
โอ้ยแหลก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  เพจกวนตีน
กันตีน
มีไหม
ตีน ตีน
นี่ไงเพจนิยมคนกวนตีนเนี่ย อยากรู้จังเป็นไง คาใจมาหลายครั้งละ เนี่ยไลค์421คนนะ รูปโปรไฟล์เขาคือถ่ายใส่ชุดชั้นในนะครับแล้วก็ตัดต่อหน้าของ หน้าของใครนะชื่ออะไรนะรักโลกรักโลกอ่ะ
เอย
เนยรักโลกใช่ ถืออะไรถ่ายเนี่ย นะฮะ นี่เห็นคนเตียนกวนเตียน ออฟ ฮิสเลอร์ ดูสิฮะ คนกดไลค์ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็พอดีพอดีนะครับ
มีอะไรทำมา กูดูทีวีเลยเหี้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้ยซิงว่ะ
โอ้ย เบื่อโซเชียล คนแม่งปัญญาอ่อนกันเยอะ
เพจจังไรมีบ่ จังไรเพจนี่ไง คนกดไลค์ 2,613 คนนะฮะ นี่ก็ถือว่าเพจ ไม่เท่าไหร่นะครับ นะฮะเมียกูเองโอ้เย่นะนั่งสูบปุ้นนะฮะ ฮ่า มันเซ็งจริงๆโอ้ยรูปอะไรล่ะเนี่ย คลิกเข้าไปดูสักหน่อยนะ แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่ง อยากถามว่า
แล้วก็มีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกนะ ตอนนี้บิ๊กซีนีมาฉายหนังเรื่อง
เรื่องอะไรครับ
วัยรุ่นพันล้าน
อ๋อวันนี้เหรอ
กูดูเป็นร้อยรอบแล้วกูเบื่อ
วันนี้เหรอตอนกี่ทุ่ม
เงี้ย ตอนนี้แหละ
โอ้โหอกเหรอเนี่ยอกใหญ่มากเลย
แม่งหนัง กูดูเลยฮะ เบื่อ
โอ้ยเหี้ย สุดยอด โอ้เย่ KFC นะ รูป KFC เอาไก่ฮะใช่ไหม นะไม่มีอะไรทำนะครับมันก็ เบื่อเบื่อนะต้องหาดูแบบนี้หาอะไรแก้เซ็งตอนนี้ก็อยู่กับคุณ เดอะบินแค่2คนนะ คนอื่นๆเขาก็หายไปหมดแล้ว ฮ่า ฮาวะ ตอนนี้กูเล่น Point Blank อยู่ ใครเซียนอยากโดนสอยกระบาลมาเจอกูได้นะจ๊ะ
ปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนนะ
มึงก็ไปต่อยกันดิโง่
อะไรกันไม่รู้
โว้ยเลยมึงเนี่ย
แล้วนี่ก็เหมือนกันนะฮะในเพจ Facebook ที่มันมีรูป18บวกเนี่ย ผู้เล่นทุกคนกดไลค์ฮอตฮอตอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นรูปออกโป๊ๆหน่อยอ่ะพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันคืออะไร มันคือ รอสักครู่ มันคือเกมที่ หน้าปกสร้างภาพ
มันเกรียนไหนฮะ
รู้สึก ประมาณนั้นนะ สร้างภาพมาให้คนเข้าไปดูนะคนที่กดนี่ก็หื่นเต็มอ่ะ ฮะอะไรขึ้นเนี่ย โอเค เกมมันขึ้น นะ วันนี้เป็นวันที่เซ็งนะครับเล่นเกมไหนๆก็เบื่อนะฮะ ไม่มีทำอะไรที่มันหายเซ็งได้นะ อยากมีเงินก็ ยาก เก็บเงินเก็บทองอ่ะเห็นคนอื่นเขาอย่างไงก็ไม่รู้พยายามเก็บก็รู้สึกจะเหนื่อยเหนื่อยเกิน เห็นคนดังๆก็ ยังไงก็ไม่รู้เห็นคนหล่อๆสวยๆงามๆ ทำไมคนเรานี่มองกันที่ภายนอกฮะ มนุษย์คนเราเนี่ยส่วนมากนะ อันนี้ ส่วนมากที่ผมเห็นเคยเห็นมาเยอะ เวลาคนตกทุกข์อับจนยากจน ทำไมไม่เคยเหลียวมองกันบ้างเลย เวลาคนมีเงินน่ะ ทำไมตามตูดยิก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 เลยอะ คนเรา จะเลิศหรูไปไหน อยู่กับหน้าเฟซละ อ้าวคุณพีเคไปไหนแล้วนะฮะเงียบกริบเลย
อะไรอ่ะ น่าเบื่อไง
โอ้ย
ไม่นอนดีวะเนี่ย
ลองพิมพ์เพจนี่ดีวะ มันจะมีหรือเปล่า เพจนี้ระบายได้เต็มที่กับชีวิตที่น่าเบื่อของคุณนะฮะลองเข้าไปดูนะฮะ28ไลค์นะครับ เพจนี้เขาก็เศร้าเหมือนกันนะครับ ก็เป็นคนที่เก็บกด ไม่ใช่เก็บกด คือเขาไม่ค่อยมีอะไรทำเหมือนพวกเราประมาณตอนเนี้ย เขาก็หาอะไรทำอยู่มั้ง อะไรเนี่ยไหนๆใครเศร้ากันเอ่ยขี้ไม่ค่อยออกครับผมรู้สึกว่าผมไม่สำคัญเลยครับ เราจะไม่ยอมโง่เป็นควายให้ใครหลอก นะนี่ก็คือความระบายของความรู้สึกคนที่แบบ เกี่ยวกับปัญหาชีวิตแล้วมันเบื่อมันอยากมันเก็บกดมานานนะมันได้มาปลดปล่อยประมาณนี้เพจนี้ ดูสิฮะ อ่ะผมจะลองพิมพ์ไปดูว่า วันนี้ ทำไมมันช่างน่าเบื่อจริงๆจริงๆครับ ไม่มีอะไรทำเลย
คือทำอะไรเนี่ย
ช่วยตอบที
เอ้ย
หรือ อะไรก็ได้ อ่ะ ลองดูมีใครจะมาสนใจไหม คนดังๆเขาโพสต์ไปแค่ประมาณ3วินะฮะไลค์ประมาณ3แล้ว วิละไลค์นะฮะ วิละไลค์คนดังๆอ่ะ คนที่ไม่ค่อยมีใครมองก็เหมือนผมอ่ะก็ ไม่มีไลค์เลย 2-3 นาทีเข้ามาดู ไลค์ยังไม่ค่อยมีเลยนะ เพื่อนก็หายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะตอนนี้ ซิง กี่นาทีแล้วเนี่ยตอนนี้ อ๋อยังไม่รู้เหมือนกันนะ อ้าวมีคนมากดไลค์แล้วกำผ่านไปยังไม่ถึงนาที
กูจะหลับแล้วเนี่ย เอ้ย เออ
อ้าวกำมีคนมาเขียนกล้องหำน้อยกำไอ้เหี้ย
<laughs> เบื่อวะ นั่งเล่นๆเลยเนี่ย
นะฮะตอนนี้ก็ไลฟ์2คนแล้วนะ1 นาทีนะ1 นาทีสำหรับคนดังๆนะครับผมจะบอกให้
ไอสัตว์ร้อยกว่าคนควย
ประมาณนั้นครับ
มันมีเหี้ยวิเศษวะ หน้าตามันดีเปล่า
ผมจะตอบไปนะฮะมันสิ่ง
กูเห็นหน้าตาดีนะพวกมึงก็ไม่ได้เป็นผัวมันหรอก
จริงๆนะครับ ใช่ครับ
หรือเมียมัน ไม่ได้เป็นหรอก ไอ้สัตว์ เชื่อกู
คนดังๆเขาจะสบายหรือเปล่าผมอยากรู้จังถ้าอย่างไงก็ตอบใต้คลิปคอมเมนต์แล้วกันนะ
มัน รู้ บ้านมันรวย
มาบ้านมันรวยนะ
เข้าใจไหมเนี่ย
เนี่ยเขาก็ได้ตอบมาแล้วนะครับคุณน้องโจ้นะฮะน้องโจ้หำน้อยนะครับ มันก็สิ่งจริงแหละ ไม่รู้ทำอะไรดีโหลดเกมมาเล่นก็เบื่อไปเตะบอลก็เบื่อหายใจก็เบื่อ
เห็นไหม ยังบอกเลย ทำควยแล้วก็เบื่อ
บ้าบานตายบ้าบานตายละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เบื่อโว้ย เดี๋ยวผมตอบไปเลยแล้วกันเบื่อโว้ย
มึงไปผูกคอตายไป บอกเลย
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้ไลค์ก็3แล้วนะผ่านไป2 นาทีนะครับ2 นาทีกับคนดังๆนะครับ ก็ประมาณ40ไลค์ได้แล้วหรือประมาณสัก20ไลค์25ไลค์ก็ว่ากันไปนะ
ใครฟังกูพูดเป็นควาย
<laughs> นะ อ้าวครับ ตอนนี้ก็เบื่อมากมายเลยนะ หาทำอะไรดีเลยครับ เปิด Google มา <coughs> ลองหาอะไรทำ เขียนใน Google เขาว่า Google นี่ เหมือนเป็นครูบาอาจารย์นี่ ลองดูฮะ
กูพิมพ์เลย วิธีทำให้ไม่น่าเบื่อ
โอเค โอเคเราจะลองดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะลองดู ตอนนี้ผ่านไป17นาทีละ
มี
อ๋อกำ Google ค้าง
วิธีที่หนึ่ง
เน็ตไกลละ
ชวนคุยพ่อมึงอ่ะก็กูคุยกันอยู่เนี่ย
เออ
วิธีที่สอง ฟังคนอื่นให้มากขึ้นกูคุยกูฟัง
เออ
กูก็น่าเบื่อเหมือนเดิม สาม ไม่ขี้โม้ก็กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยยังน่าเบื่อเลย ไม่ยืมของ ทำเพออะไรเนี่ยปัญญาอ่อน ไม่ผิดคำพูด
<laughs>
ไม่เรื่องมาอะไรมึงโอ้ยมันคนละประเด็นเลยฮะ
นี่มันเหมือนว่า
โอ้อะไรเหี้ย
ให้กฎของแฟนอะนะ ไม่จู้จี้จุกจิกไม่ขี้โม้ไม่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรวะ เขาถามว่า
15วิธีแก้เบื่อ หนึ่งหาความท้าทายมันมีเหี้ยให้ท้าทายเลยฮะ
<laughs>
ไปตบหัวคนเล่นไง
ตอนนี้ Google เข้าไม่ได้นะหาชิบหาย
สองมองหางานใหม่ โอ้มองหางานใหม่เอ็มทำเหี้ยอะไรล่ะ สามตั้งเป้าหมายชีวิตโอ้กูคงตั้งได้แล้วไม่งั้นกูไม่มานั่งบ้าเบื่อ เฮียโต๊ะทำงาน ไอ้เฮียโต๊ะกูก็ไม่ได้มีคนเลย
ตอนนี้น้องโจ้เขาก็บอก
โอ้ยไอ้เฮียพวกนี้บอกมั่ว
<laughs> จันไรฮา ตอนนี้น้องโจ้เขาบอกว่าให้ไป tsabc.ts3th.com นะฮะ
มึงเจ๋งเหรอไอทีเอสเป็ดเนี่ย มึงเจ๋งมากใช่ไหม
เออ
ฮะ
ฮะ
เจ๋งไอทีเอสเป็ดเนี่ย
เออจริงหรือไงเนี่ย ประสบเอ้ย นี่คือการระบายอีกอย่างหนึ่งนะฮะของการเสียง <laughs> ลองเขียนไปว่า Google นี่มันหาอะไรเจอได้ทุกอย่างใช่ป่ะ
เฮ้ยมีเว้ย มีเว้ย
เขียนไปว่าอะไรฮะ
ไอทีเอสเป็ดเนี่ย มีจริงเว้ย
มี ก็มีไงเออเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูแล้วกัน
ไม่มีอะไรเลย
ลองเข้า ABC นะ อย่าก๊อปแม่งเลยดีกว่า เป็นวันที่เซ็งนะฮะใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็ หาอะไรทันหาอะไรทำซะ หานมดื่มแล้วก็เข้านอนซะ
ทีเอสมันกากว่ะ อย่าไปดูเลย
Connected.
อย่าไปดูทีเอสเขาไม่ดี
TS เขาเป็นยังไง
ไม่ค่อย work ว่ะผมบอกละ
User disconnected from your channel.
เอ้ย
โอ้โห
กูระเบื่อ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะเนี่ย
Channel switched.
แป๊บหนึ่งคุยกับมันกัน
อะไรใช่น้ำสเวต
คุยกับมันสักแป๊บนะ โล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 
<laughs>
โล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  แบะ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 แล้วก็มาเลย อีกทีหนึ่ง โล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  นี่คือวิธีทำหาแก้เซ็งสักนิดนึงนะ แต่ก็ยังเซ็งอยู่ดีครับ ดูสิครับ แค่เขียนว่าแค่ฉันน่ะไลค์6แล้วอ่ะ2 นาทีอ่ะเยอะกว่าผมอีกอ่ะ ชายานนท์สุพิพัฒน์ เนโมลี อะไรวะ แค่ฉันคำเดียวน่ะ โอ้ให้ตายอ่ะ
ไอ้รูปดำหัวควายเนี่ยตีเลย รูปดำหัวควายตีเลย
เฮ้
ตัวดี
ย
ไอ้รูปดำอ่ะจะไว้ เป็ด
มันเป็นอะไรที่น่าเซ็งมากเลย
จะใส่ทำเฮียอะไรวะ
ลองเขียนไป Google ว่า พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย เขาจะหาเจอไหม นะมีอยู่นะครับ เป็นคลิปด้วย มันไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ลองดูซิมันเป็นคลิปอะไร นะฮะ
แต่ชายผู้นั้นกลับไม่เป็นอะไร
โอ้ชายผู้นั้นกลับไม่เป็นอะไรนะตอนนี้
และบันดาลโทสะ
รู้สึกว่าจะเหมือนเป็นฟัสโลเดนฮะ
จึงตะโกนออกมาทำให้อสูรร้ายตกใจอย่างแรง
ปาโรด้าเว้ย
โอ้โหนะฮะ โอ้โห เป็นพิมพ์ฟาดหน้าเลยนะ รู้สึกน่าจะจัดฉากนะ เมื่อกี้อะไรนะคุณเดวิน ฟัสโลด้าใช่ไหม
กายริม
โอ้ตีปากซ้ำอีกงานงอก
โอมังกร เบ็ดปาโร
นะฮะ ตอนนี้ต้องหาอะไรแก้สิ่งนะฮะ
เลิกอัดได้แล้วเบื่อแล้ว
เลิกอัดได้แล้วเหรอ เอาอีกนิดนึงนะแก้สิ่งนะ
ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย
แก้สิ่ง ตอนนี้ก็
จะประชา
มีคนกดไลค์4คนแล้วนะครับ ก็มีเท่านี้แหละ วันนี้ทำไมมันช่างน่าเบื่อจริงๆครับ ไม่มีอะไรทำเลย ช่วยตอบทีหรืออะไรก็ได้นะ ไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะคุณเดบิน
ตัด ใครฟังกูเป็นควาย